ลงเฟซไลฟ์สดโอ้ย
สวัสดีค่ะ พบกับร้านทอเจริญนะคะ วันนี้มีรถไถ L สามหกศูนย์แปด มานำเสนอค่ะ อุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพวนนะคะ รถคันนี้เช็คให้พร้อมใช้แล้วนะคะ สีเดิมๆค่ะ ยังไม่เคยได้ทำสีนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ รถสวยๆนะคะ พร้อมใช้ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ดูรถและทดลองขับได้ที่ร้านทอเจริญตั้งอยู่ที่บ้านโนนงิ้วตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หก สาม หก สี่ หก สี่ สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม สาม ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลค่ะ ทดลองขับได้ต่อรองได้นะคะ ทางร้านเช็คให้พร้อมใช้แล้วนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ รถคันนี้สีเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีที่ไหนเลยนะคะ รถตัวนี้สีสวยค่ะ สีเดิมๆนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ